ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเปรียบเทียบรายได้ต่อหัวระหว่างไทยกับ Vietnam ในปี 2023 นะคะ โดยเป็นรายงานที่มาจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานสถิติแห่ง Vietnam ธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ โดยคร่าวๆ 3 อันดับแรก จังหวัดของประเทศไทยที่มีรายได้ต่อหัวมากที่สุด ก็คือจังหวัดระยอง มีรายได้ต่อหัวอยู่ที่ 82,463 บาท อันดับที่ 2 คือกรุงเทพมหานคร อยู่ที่ 54,121 บาท และอันดับที่ 3 คือจังหวัดชลบุรี อยู่ที่ 47,749 บาท ส่วนใน Vietnam นั้น จังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวเฉลี่ยสูงที่สุด ก็คือจังหวัดบาเซียวุงเต่า อยู่ที่ 43,432 บาท อันดับที่ 2 คือกวางนิน อยู่ที่ 25,983 บาท และอันดับที่ 3 คือบักนิน อยู่ที่ 24,109 บาท ซึ่งทำให้รายได้เฉลี่ยทั้งปี ระหว่างไทยกับ Vietnam นั้น เปรียบเทียบกันออกมารวมอยู่ที่คนไทย 262,633 บาทต่อปี ส่วน Vietnam อยู่ที่ 153,341 บาทต่อปี โดยมีผู้วิเคราะห์นะคะ ว่าในสมัยก่อนคนไทยหลายคนนั้นเข้าใจผิดมาโดยตลอด คิดว่าในสมัยก่อนประเทศไทยเคยเจริญกว่า Malaysia และก็ Singapore แต่ต้องมาตกต่ำในภายหลัง จนทั้งสองประเทศนั้นแซงหน้าไทย แต่ความเป็นจริงในปี 1938 นั้น GDP ต่อหัวของไทยต่ำกว่าอาณานิคมในเอเชีย ยกเว้นพม่าและอินเดีย ซึ่งในช่วงทศวรรษหลังจากปี 1946 เมื่ออดีตอาณานิคมทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับเอกราชหรือมีมาตรการปกครองตัวเองอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศไทยถือว่าค่อนข้างล้าหลัง และยังมีเศรษฐกิจที่ไม่ดีนัก และในช่วงทศวรรษที่ 1930 จะเห็นกันชัดเจนว่าประเทศที่รวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานั้นก็คือฟิลิปปินส์ ซึ่งมีรายได้ต่อหัวอยู่ที่ 1,542 เหรียญสหรัฐ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าประเทศอื่นๆ ส่วนประเทศมาลายา ซึ่งต่อมาแยกออกเป็นประเทศ Malaysia และ Singapore ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับ 2 ของภูมิภาค โดยมีรายได้ต่อหัวสูงถึง 1,426 เหรียญสหรัฐ ส่วนอันดับที่ 3 ก็คือประเทศอินโดนีเซีย อยู่ที่ 1,171 เหรียญสหรัฐ อันดับที่ 4 คือสยามหรือประเทศไทย ที่มีรายได้ต่อหัวอยู่ที่ 826 เหรียญสหรัฐ ซึ่งประเทศไทยกับเมียนมานั้น สลับกันไปมา บางครั้งเมียนมาก็มีรายได้ต่อหัวสูงกว่าไทยในหลักพัน แต่ส่วนใหญ่เมียนมาจะรองจากไทยอยู่ที่ 140 เหรียญสหรัฐ และในช่วงทศวรรษที่ 1950 ไทยได้เริ่มสร้างอุตสาหกรรม และถีบตัวเองจากสังคมเกษตรที่อยู่ร่วมกัน รายได้ต่อหัวของไทยนั้นโตวันโตคืน ส่วนคนเมียนมากลับมีรายได้ต่อหัวลดลง สวนทางกับประเทศไทยเรื่อยๆ ซึ่งต่อมาในปี 1938 ประเทศไทยก็ได้ถีบตัวเองขึ้นมา มีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 826 เหรียญ มาอยู่ที่ 1,508 เหรียญสหรัฐ โดยสาเหตุที่ประเทศไทยนำขึ้นมา เพราะว่าไทยนั้นเน้นส่งเสริมการลงทุนด้วยการตั้ง BOI ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1960 ซึ่งสำหรับ Vietnam นั้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมารายได้ต่อหัวของ Vietnam ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดมาก โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าแปลกใจจังเลย ตรงที่จังหวัดระยองนั้นมีรายได้เยอะกว่ากรุงเทพซะอีก โดยมีผู้มาตอบนะคะ ว่าระยองโดยส่วนมากมีนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆ มีโรงงานขนาดใหญ่ สวัสดิการก็เยอะ ถ้าหากไม่นับต่างชาติก็มีคนไทยที่เป็นผู้จัดการเงินเดือนเกินแสนอัพก็เยอะมาก และมีโบนัสทบอยู่หลายเดือน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอีกสักพัก Vietnam คงจะนำประเทศไทยอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเปรียบเทียบกับ Vietnam ไม่ได้ ควรจะเปรียบเทียบกับ Malaysia มากกว่า เทียบกับ Vietnam ไทยนั้นมีประชากรน้อยกว่า น่าจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ น่าจะลองเอาประเทศที่มีประชากรน้อยกว่า อย่างเช่น Malaysia น่าจะมองเห็นอีกมุมมองหนึ่ง บางคอมเมนต์ก็บอกถ้าหากในช่วง 5-10 ปี หลายคนอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่ GDP per capita ของ Vietnam จะแซงประเทศไทย แต่หากไปดูกราฟการเติบโตของ GDP กับ GDP per capita ของ Vietnam ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมา ถือว่า Vietnam เติบโตแบบติดจรวดเลยก็ว่าได้ คล้ายๆกับประเทศอินเดีย ที่ว่าแกปรายได้ต่อหัวระหว่างไทยกับ Vietnam นั้น มีทิศทางแคบลงเรื่อยๆ และจุดสำคัญก็คือในช่วงปี 2045 ถึงปี 2050 ถ้าหาก Vietnam ยังรักษาการเติบโตในระดับนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงนั้นก็จะเป็นจุดไฮไลท์ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจของ Vietnam เลย ว่ากันว่าที่สำคัญประเทศไทยจะต้องรีบแก้ปัญหาให้ได้ รีบหาตัวเลือกเศรษฐกิจเยอะๆ ส่วน Vietnam แม้จะได้เปรียบที่เป็นพรรคเดียว แต่ถ้ากลุ่มมุ้งหมอนเคลียร์ไม่ลงตัว ก็อาจจะเกิดเรื่อง และต้องนำ GDP ไปต่อยอดให้ได้ ถ้าได้เท่าเกาหลีใต้ ถ้าไม่ดีที่สุดก็ได้ประมาณเมืองไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่า GDP รวมอาจจะใกล้แซงแล้ว แต่ว่าต่อหัวยังห่างกันเยอะพอสมควร บางคอมเมนต์ก็บอกว่าธุรกิจหลาย ๆ อย่างใน Vietnam นั้น ส่วนใหญ่เป็นของคนไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มีเงินทุนสำรองมากขึ้น ทองคำก็เพิ่มมากขึ้น ถนนและสาธารณูปโภค การก่อสร้างก็มีขึ้นมากที่สุด ภาคการลงทุนอีกเยอะ และในอนาคตประเทศซาอุดีอาระเบียก็จะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้นะคะ หากพิจารณาในปี 1962 คนเกาหลีใต้ เคนยา และคนไทย มีรายได้เฉลี่ยใกล้เคียงกัน โดยคนเกาหลีใต้มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ 120 ดอลลาร์ คนเคนยาอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ ส่วนคนไทย 110 ดอลลาร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป 60 ปี ในปีค.ศ. 2018 คนเกาหลีก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 30,000 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าเคนยาถึง 19 เท่า และสูงกว่าไทยเกือบ 5 เท่าตัว เพราะว่ารายได้ของคนไทยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 7,800 ดอลลาร์เท่านั้น แต่ถ้าหากพิจารณาลงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดสังคมของเกาหลีใต้ จะพบว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการแข่งขันในประเทศสูงมาก และมีความเป็นชาตินิยมสูง และอีกอย่างเกาหลีใต้มีพื้นฐานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนัก ไม่ว่าจะเป็นการต่อเรือ เหล็กกล้า โดยเกาหลีใต้นั้นไม่ใช่ประเทศที่เริ่มจากเกษตรกรรม ไม่ได้มีนวัตกรรมพื้นฐานอะไรเลย แต่ว่ามีช่างฝีมือมาอยู่ก่อนแล้ว เพื่อรองรับอุตสาหกรรมหนัก เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศผันเปลี่ยนสู่ยุคพัฒนา ก็เลยเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามีเป้าหมายว่าจะไม่เป็นคนอ่อนแอ ท่ามกลางมหาอำนาจล้อมรอบที่เคยรุมทึงทั้งยึดครองตั้งแต่ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นจีนและญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ท่ามกลางมหาอำนาจขนาบข้าง จะต้องรีบผลักดันให้ตัวเองแข็งแกร่ง ไม่อย่างนั้นก็จะโดนรังแกอยู่ร่ำไป ซึ่งชีวิตคนเกาหลีทำให้ตัวเองต้องรีบผลักดัน มีการแข่งขันอย่างเข้มข้น ถึงขนาดกับคนไทยหลายคนที่เจอสภาพแบบนั้น ก็จะบอกว่าเครียด ไม่เป็นธรรม ทำให้เกิดดราม่าในโซเชียล ว่ากันว่าสาเหตุที่คนเกาหลีนั้นกระตือรือร้นอย่างมาก ทำให้เขาถีบตัวเองขึ้นมาเท่ากับหัวแถวชาติอื่นๆของโลก และอีกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ว่ากันว่าปัจจุบันนี้การศึกษาที่ Vietnam เหมือนกับว่าจะดีกว่าประเทศไทยแล้ว ว่ากันว่าค่านิยมการศึกษาที่มีมานาน ทั้งจีน เกาหลี Vietnam และญี่ปุ่น ประเทศไทย การศึกษานั้นเพิ่งจะขยายตัวในสมัยรัชกาลที่ 5 และอีกอย่างที่สำคัญคือการที่รัฐบาลไทยไม่ค่อยสนใจจะส่งเสริมงานวิจัยพัฒนา ก็จะยิ่งทำให้ประเทศไทยนั้นอาจจะล้าหลังลงไปเรื่อยๆ ประเทศที่พัฒนาแทบทุกประเทศ รัฐบาลของเขาจะมีการส่งเสริมงานวิจัยในทุกๆด้าน โดยเฉพาะรัฐบาลของเกาหลีส่งเสริมเป็นวาระแห่งชาติทำให้ทุกๆคนทำงานหนักแบบเป็นจริงเป็นจัง